ยามเย็นคล้อยสู่ชั่วโมงสุดท้าย ก่อนพระอาทิตย์ลาลับ ท้องฟ้าเหนือดงภูพาน ย้อมด้วยสีส้มแดงเข้มราวเลือดแห้ง หมอกบางลอยต่ำคลุมปลายยอดไม้ ราวผืนผ้าห่มของภูตผี ลมเย็นจากภูเขาไม่ได้พัดมาเป็นจังหวะทั่วไป แต่เป็นลมที่เหมือนมีเจตนา พุ่งเฉือนผ่านท่อนแขนพรานใจราวกับลูบเตือนว่า กลับไปซะมนุษย์ พรานใจหยุดมองเส้นทางดินแดงที่ทอดไปเบื้องหน้า สองข้างทางมีต้นสโหนต้นหญ้าคา และพุ่มไม้นับไม่ถ้วน เริ่มโยกตัวช้าๆอย่างไร้เหตุผล ทั้งที่ลมแทบไม่มี เขาสะพายปืนยาวลูกดอก และมีดพร้าประจำตัว สายตานิ่งสงบของพราน ผู้มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี แต่ลึกลงไปในหัวใจ ความรู้สึกแปลกประหลาดก็ยังค่อยๆเกาะกินทีละนิด เขารับปากชาวบ้าน หมู่บ้านหนองห้วยวังว่าจะเข้ามาตรวจสอบ เพราะใน5 คืนที่ผ่านมา มีเสียงร้องแผ่วๆลอยออกจากดงภูพานในยามดึก เสียงที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คน และไม่ใช่เสียงที่ควรจะได้ยิน จากในป่าที่ใครๆต่างรู้ว่า ป่าปิด ป่าเฮี้ยน และป่าหลอนที่สุดในรอบ10 ปี เด็กเลี้ยงวัวหลายคนวิ่งหน้าตาตื่นกลับหมู่บ้าน ร้องบอกผู้ใหญ่บ้านว่าเห็น เงาผอมสูงตัวดำสนิทเดินวนอยู่ชายป่า หัวเอียงเหมือนกำลังมองหาใครสักคน อย่างไม่ละสายตา บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงเรียกชื่อ เสียงที่ดังมาจากใต้พุ่มไม้ ทั้งที่ไม่มีผู้คนอยู่เลย ตอนแรกพรานใจคิดว่า เป็นเรื่องเล่าขานเพื่อขู่เด็ก แต่เมื่อคืนก่อนเขาเองก็ได้ยินเสียงแผ่วๆลอยมากับลม ทั้งที่นั่งอยู่ในบ้าน เป็นเสียงที่เหมือน เสียงของคนกำลังร้องเรียก เสียงที่สั่น และมีความเจ็บปวดอัดแน่นอยู่ข้างใน เสียงที่ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกเหมือน มันกำลังเรียกหาความช่วยเหลือ หรือไม่ก็กำลังเรียกใครบางคนให้เดินเข้าป่า แม้จะคิดแบบนั้น พรานใจก็ยังคงก้าวเท้าต่อ เขาเป็นพราน รับปากแล้วก็ต้องทำให้ได้ และลึกๆก็อยากรู้ความจริงด้วยตัวเอง เมื่อเดินจนถึงปากดง ภาพตรงหน้าทำให้เขาต้องหยุดนิ่ง ไม่ใช่แค่เพราะความมืด แต่เพราะเงาของต้นไม้ใหญ่ที่เรียงราย ทอดลงบนพื้นดินยาวเหยียด จนสะท้อนเหมือนร่างคนหลายร้อยคนยืนซ้อนกัน บางเงาบิดตัวช้าๆ เหมือนกำลังเคลื่อนไหวเอง ทั้งที่ต้นไม้ต้นนั้นไม่ได้สั่นเลยแม้แต่น้อย ความเงียบค่อยๆแผ่ปกคลุม เสียงจักจั่นที่ควรดังระงม ในเวลาเย็นกลับเงียบกริบ ความเงียบที่หนักแน่น จนได้ยินเสียงหัวใจพรานใจเต้นดังในหูตัวเอง พรานใจยกมือขึ้นลูบหน้า พยายามเรียกสติให้ตัวเองกลับมา เขายืนฟังลมไม่มีลมหายใจของสัตว์ ไม่มีแม้แต่เสียงเสียดสีของใบไม้ มีเพียงความว่างเปล่า ที่หนักหน่วงกดทับบรรยากาศ จนเหมือนกำลังจมลงไปในความมืด พรานใจสูดลมหายใจลึก กลิ่นดินแห้งกลิ่นใบไม้ผุและกลิ่นสนิมเหล็กอ่อนๆจากปืนประจำกาย ช่วยให้เขารู้สึกมั่นใจขึ้นเล็กน้อย เท้าเขาขยับก้าวแรกเข้าไปในปากดง แล้วความรู้สึกหนึ่งก็พุ่งขึ้นมาในอกอไม่ใช่ความกลัวธรรมดา แต่เป็นความรู้สึกของการถูกจับจ้อง เหมือนสายตาหลายคู่กำลังมองเขาอยู่จากในเงามืด สายตาที่ไม่มีไออุ่น สายตาที่ไม่ได้เป็นของมนุษย์ ยิ่งเดินลึกเข้าไป ความรู้สึกนั้นก็ชัดเจนขึ้น เหมือนเงาบางเงาขยับตามหลังเขาทีละก้าว แต่ไม่เกิดเสียงใด ๆ ดงภูพานในคืนนี้ ไม่ได้แค่ไม่ต้อนรับ แต่มันกำลังมองเขาอยู่ เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง หรือบางที มันอาจจะรู้ว่า เขากำลังจะพบเจอตัวมัน ไม่ช้าก็เร็ว พรานใจเดินลึกเข้าไปในดงภูพาน จนรู้สึกว่าทุกก้าวยิ่งเข้าใกล้หัวใจป่ามากขึ้น รากไม้ใหญ่คลี่ตัวขึ้นจากพื้นดินราวงูยักษ์ พุ่มไม้แผ่แขนกิ่งล้อมทางเดินไว้ จนแทบมองไม่เห็นเส้นทางข้างหน้า ลมเย็นพัดซอกใบไม้เป็นระยะทำให้เกิดเสียงสู้สู้ ประหนึ่งเสียงลมหายใจของใครบางคน ผ่านไปราว1 ชั่วโมง พรานใจก็มองเห็นโครงไม้เก่าปลายทาง มันคือห้างไม้ที่พรานรุ่นเก่าสร้างไว้ เพื่อสอดส่องสัตว์ป่า แต่ไม่เหมือนที่เขาเคยเห็นในภาพถ่ายเก่า ไม้ที่ผุกร่อนกลับดูแข็งแรงผิดปกติ ราวกับมีใครซ่อมมันเมื่อคืน ไม่ใช่ซ่อมธรรมดา แต่ซ่อมด้วยความตั้งใจ ของใครบางคนที่อยู่ในความมืด ลมพัดแรงขึ้น กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นสาบสัตว์ และกลิ่นไม้เก่าผุกร่อน พรานใจสูดลมหายใจลึก ทุกอย่างในป่านี้เหมือนมีชีวิต เหมือนป่ากำลังจ้องเขาอยู่ พรานใจค่อยๆไต่ขึ้นบันไดไม้ ทุกก้าวที่เท้าแตะเสียงไม้ดังครืดครืด เขาสังเกตเห็นรอยขีดข่วนบนไม้บางส่วน เหมือนมีสิ่งมีชีวิตปีนป่ายมาตลอดหลายเดือน หรือบางที มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืน เมื่อก้นของเขายังไม่ทันแตะพื้นห้าง เสียงกรอบแกรบดังขึ้นจากใต้พื้น เหมือนมีอะไรขูดขยี้ไม้พื้นอยู่ด้านล่าง พรานใจชะโงกลงมอง เห็นเพียงเงาพุ่มไม้ไหวช้าๆ เหมือนมือบางมือหนึ่งลากลูบผ่านกอหญ้า แต่ความรู้สึกที่เขาได้รับกลับชัดเจน เหมือนเงานั้นกำลังมองเขาเช่นกัน พรานใจบรรจุกระสุนเข้าแม็ก จับปืนแนบอกอนิ่ง แต่ทันทีที่ทำเช่นนั้น เสียงที่เพิ่งดังก็เงียบลงอย่างฉับพลัน ความมืดกลับเข้ามาครอบงำ และในความมืดนั้น เขาได้ยินเสียงเหมือนไม้เก่าหายใจ ตัวห้างไม้นั้นเคลื่อนตัวช้าๆ เหมือนขยับยุบตัวลงเล็กน้อย ทุกข้อต่อไม้ส่งเสียงครืดครืดแบบจังหวะการหายใจ พรานใจหลับตา กลืนน้ำลาย พยายามบอกตัวเองว่า เป็นเพียงจินตนาการจากความมืด แต่หัวใจเขารู้ดี คืนนี้จะไม่ใช่คืนธรรมดา รอบตัวเริ่มมีความเงียบแปลกประหลาด นกกลางคืนและสัตว์ป่าทั้งหลายหายไปจากหู แม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเอง ยังดูเหมือนถูกกลืนไป พรานใจสังเกตว่าริมขอบไม้บางชิ้น เกิดรอยคล้ำเหมือนคราบน้ำมันหรือเลือด แต่เมื่อเขาเพ่งดูดีๆ มันหายไปทันที ราวกับสายตาเขาถูกลวง เขานั่งนิ่งอยู่บนห้าง ทุกใจประหนึ่งอยู่ในโลกที่แยกจากความจริง และยิ่งนานขึ้น เขาก็เริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างใต้ฝ่าเท้า เหมือนสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ด้านล่างห้างกำลังคอยดูว่าพรานใจจะอยู่หรือจากไป เวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมง พรานใจไม่กล้าหลับตาแม้เพียงเสี้ยววินาที ทุกเสียงทุกเงาทุกลมพัด กลายเป็นคำเตือน กลายเป็นสิ่งบอกให้เขารู้ว่า คืนนี้เขาไม่ได้อยู่คนเดียว พรานใจเริ่มจับท่าทางตัวเองให้มั่น คอยระวังทุกการเคลื่อนไหว แต่ในใจลึกๆ เขารู้ว่า ความลับของห้างไม้เก่าแห่งนี้ จะเปิดเผยกับเขา ไม่ช้าก็เร็ว เวลาล่วงเข้าสู่หัวค่ำหมอกบางเริ่มลอยต่ำขึ้นระหว่างต้นไม้ คลี่ตัวเหมือนมือเย็นๆ ที่พยายามจะคว้าเท้าพรานใจ แสงสลัวจากท้องฟ้ายามพบค่ำลอดเข้ามาผ่านยอดไม้ ทอดเป็นลวดลายไม่สม่ำเสมอลงบนพื้นดิน พรานใจมองไปรอบตัว ทุกอย่างนิ่งสนิท ราวกับป่าไม้ทั้งหมดหยุดหายใจ แม้แต่เสียงลมก็เงียบสนิท เหมือนโลกทั้งหมดถูกบีบให้อยู่ในห้วงเวลาหนึ่ง พรานใจยังคงนั่งอยู่บนห้างไม้เก่า มือที่จับปืนแนบอกเริ่มเย็นชื้น หัวใจเต้นรัวและสั่นคล้ายจะหลุดออกจากอก และแล้วเสียงหนึ่งแผ่วเบาดังขึ้น เสียงที่พรานใจรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่เสียงธรรมชาติ ใจ เสียงนั้นใกล้กว่าที่คิด เหมือนดังออกมาจากใต้ห้างนี่เอง พรานใจสะดุ้ง กลืนน้ำลายขม เงี่ยหูฟังใหม่อย่างระมัดระวัง แต่ทันทีที่ฟัง เสียงจิ้งหรีดทั้งป่ากลับเงียบสนิท แม้แต่เสียงแมลงกลางคืนก็หายไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขาเอง ใจของพรานใจเริ่มเต้นแรง และเมื่อเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม แน่นอนกว่าเดิม เหมือนมันกำลังก้าวเข้ามาใกล้เขา เสียงที่แผ่วและโหยหวน บีบหัวใจเขาจนแทบขาด พรานใจ พรานใจยกปืนขึ้น ตั้งท่าจับแน่น ค่อยๆก้มมองผ่านช่องไม้ที่ผุกร่อน และสิ่งที่เขาเห็นทำให้ลมหายใจติดคอ เงาดำสูงยืนอยู่ใกล้เสาต้นหนึ่ง ร่างผอมจนเห็นโครงกระดูกชัดเจน แขนยื่นลงข้างตัว เหยียดเรียวและบิดงอเหมือนกิ่งไม้ ศีรษะเอียงขึ้นมองเขา แต่ใบหน้าไม่มี มีเพียงหลุมลึกสองหลุมแทนดวงตา เหมือนมืดมิดจนกินแสง พรานใจขนลุกซู่ และความเย็นจากร่างนั้นแผ่เข้ามาผ่านพื้นไม้ ทันใดนั้น เงาดำยกแขนขึ้นชี้ตรงมาบนห้าง และเสียงกระซิบแผ่วเบาดังเข้าหูเขา เหมือนมีใครอยู่ข้างหูจริงๆ ลงมา มึงลงมา พรานใจรู้สึกแรงดึงบางอย่าง ราวกับแรงเหนือธรรมชาติ พยายามดึงให้เขาก้าวลงไป มือของเขาสั่น ปืนแน่บอกสั่นตาม ลมเย็นพัดผ่านคอ และพรานใจได้ยินเสียงกระซิบ อีกหลายเสียงซ้อนกัน เป็นเสียงผู้หญิงหลายคนผสมกัน ร้องเรียกชื่อเขา บางเสียงเหมือนเด็ก บางเสียงเหมือนผู้ใหญ่ บางเสียงแผ่วเบาราวผ้าบางลอยไปตามลม หมอกรอบห้างเริ่มหนา บดบังทุกเส้นทางหนี รากไม้ใต้พื้นห้างยื่นออกมาราวมือเรียก พรานใจกลืนน้ำลายอีกครั้ง และรู้ทันทีว่าหากเขาก้าวผิด สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ห้างไม้ จะไม่ปล่อยให้เขาออกไปง่ายๆ ทุกเสียงทุกความเงียบทุกลมพัด ล้วนเป็นสัญญาณเตือน และพรานใจก็เริ่มรู้สึกว่า เงาดำนั้นไม่ใช่แค่เงา มันมีตัวตน มีเจตนา และกำลังรอเขาอยู่ หัวใจพรานใจเต้นรัว เขาอยากลุกหนี แต่ขาข้างหนึ่งเหมือนติดอยู่กับพื้น เขาสัมผัสได้ถึงแรงดึงจากร่างที่อยู่ใต้พื้นไม้ และความเย็นเยียบเข้าไปในกระดูกทุกชิ้น คืนนี้ พรานใจรู้ว่า เสียงเรียกจากพงจะไม่ปล่อยเขาไปง่ายๆ และสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เงากำลังเริ่มมีชีวิต พรานใจถอยหลังจนหลังชนเสาไม้ ที่ตั้งอยู่บนห้างเก่า มือสั่นจนแทบจับปืนไม่อยู่ หัวใจเต้นรัวราวกับจะทะลุอก ลมหายใจขาดห้วงหายใจไม่ทัน ความทรงจำเก่าๆที่ผู้เฒ่าหมู่บ้านเล่าเคยดังขึ้นในหัว เรื่องราวที่พรานใจเคยได้ยินเพียงผิวเผิน ตอนนี้กลับชัดเจนราวกับคนเล่าอยู่ตรงหน้า ดงภูพานดงนี้ มีหญิงท้องแก่ตายกลางป่า ไม่มีใครเก็บศพ เธอตายด้วยความอาฆาต และยังวงเวียนตามหาเด็กในท้องที่ไม่เคยได้กอด พรานใจกลืนน้ำลาย ความกลัวค่อยๆกัดกินใจ เขารู้ทันทีว่าผู้เฒ่าไม่ได้โกหก หรืออย่างน้อยคืนนี้ เขาเห็นหลักฐานของมันชัดเจน เงาดำใต้ห้างเริ่มขยับ ข้อต่อแขนขาบิดงอผิดรูปตามธรรมชาติ เหมือนกำลังกระตุกตามเสียงลม ไม่ใช่การเคลื่อนไหวของคน แต่เป็นการเคลื่อนไหวของสิ่งที่ถูกอาฆาต และโหยหา พรานใจรีบหยิบธูปปกเดียวที่พกติดตัว เป็นธูปคาถาป่าที่ครูบาเคยให้มา มือสั่นแต่สวดคาถาออกเสียงหนักแน่น ควันธูปพุ่งขึ้นช้าๆ แต่แปลกมันไม่ได้ลอยขึ้นฟ้า ควันลอยลงด้านล่างห้าง เหมือนถูกดูดลงไปโดยอะไรบางอย่าง แรงดูดเย็นเยียบชวนขนลุก เงาดำนั้นหยุดเคลื่อนไหว เงยหน้าช้าๆ เผยให้เห็นช่องปากใสแยะ กว้างผิดมนุษย์ ฟันเรียงไม่เป็นระเบียบ และจากปากนั้น มีเสียงของหลายคนซ้อนกันในคำเดียว เสียงของผู้หญิง เสียงของเด็ก เสียงของชาย ทั้งหมดพูดพร้อมกันเป็นหนึ่ง ช่วยลูกกู เสียงนั้นก้องอยู่รอบห้าง สะท้อนกับหมอกหนา ดังก้องจนพรานใจรู้สึก เหมือนถูกคำขอเรียกกลืนเข้าไปในอก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขาสะดุ้ง มือที่ถือปืนเริ่มเย็นชา เหงื่อไหลเป็นทาง บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยน ลมที่เคยพัดเบาๆกลายเป็นกระแสแรง กิ่งไม้โค้งงอเหมือนมือเรียก พื้นดินสั่นเล็กน้อย และเสียงคลืดคราดจากหินและรากไม้ ดังขึ้นเหมือนสิ่งมีชีวิตหลายตัวกำลังขยับไล่ตาม พรานใจรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนป่ากำลังจับเขาไว้ เขาสูดลมหายใจลึกพยายามตั้งสติ แต่ความเงียบและเสียงประหลาดผสมกัน ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในมิติของป่า มิติที่ไม่ใช่มนุษย์เข้าได้ เขาก็มองเงาดำใต้ห้าง พบว่ามันค่อยๆยืนขึ้นสูง แขนยื่นยาวคล้ายจะสัมผัสเขา และหัวของเงานั้นเอ็นเอียง เหมือนกำลังถามด้วยสายตาว่า เจ้าจะช่วยหรือจะหนี พรานใจรู้ทันที คืนนี้ไม่ใช่เรื่องล่าเหยื่อ ไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ แต่เป็นเรื่องของวิญญาณที่ยังอาฆาต วิญญาณที่โหยหาลูกที่ไม่เคยได้เกิด และเขาถูกเลือกให้เผชิญหน้ากับมันโดยตรง เขายืนขึ้น มือสั่นแต่มั่นคง ปืนแน่บอกพร้อม และธูปคาถายังควันพวยพุ่งพุ่งลงต่ำ พรานใจรู้ ทุกวินาทีต่อจากนี้ จะเป็นการต่อสู้ของหัวใจและวิญญาณ ไม่ใช่ปืนหรือกำลังของมนุษย์ ป่าเงียบลงทันทีหลังเสียงขอความช่วยเหลือ เหลือเพียงเสียงหัวใจของพรานใจเต้นดังก้อง และลมเย็นที่พัดราวกับป่ากำลังถอนหายใจ ทุกอย่างกำลังรอให้เขาตัดสินใจ จะอยู่หรือจะหนี พรานใจยกปืนขึ้นแนบอก แต่รู้ดีว่าปืนก็ไม่ใช่คำตอบ สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ห้างไม้ มันต้องการมากกว่าแค่เสียงกระสุน คืนนี้ พรานใจเริ่มรู้ว่า เขากำลังเดินเข้าสู่กู่ป่าภูพาน ป่าที่ซ่อนความจริงของคนตายทั้งกลม และคืนวันนี้ เขาจะต้องเผชิญหน้ากับมันโดยตรง พรานใจพยายามตั้งสติ แม้หัวใจจะเต้นแรงจนแทบระเบิด เขารู้ทันทีว่าเงาดำที่กำลังปรากฏขึ้น ไม่ใช่สัตว์ป่า ไม่ใช่ผีป่าแบบที่พรานเคยเจอมาก่อน นี่คือผีที่ยังอาลัย วิญญาณที่ไม่เคยได้ไปสู่สุคติ และเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวด ลมรอบห้างเงียบสนิท เหมือนทุกสิ่งในป่าถูกกดให้นิ่ง ความมืดหนาทึบกว่าค่ำคืนทั่วไป และทันใดนั้น เสียงตึงตึงตึง ดังมาจากบันไดห้างไม้ เหมือนมีใครกำลังก้าวขึ้นมา ทุกก้าวหนักช้า ไม้ห้างสั่นตามแรงก้าวราวกับใกล้จะพัง เงาดำใต้พื้นหายไปทันที แต่ความเย็นเยียบกลับไหลขึ้นตามขั้นบันได ร่างของพรานใจเหมือนถูกดูดเข้ามาใกล้ และหัวใจเริ่มเต้นแรงจนแทบหลุด แล้วเสียงครางต่ำๆดังขึ้น เสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ให้ลูกกูคืนมา มือหนึ่งโผล่ขึ้นมาจับขอบห้าง นิ้วยาวเหยียดผอมเหมือนกิ่งไม้ตาย เล็บแตกเป็นรอยยาว และบนผิวยังมีเศษดินชื้นติดอยู่ พรานใจขยับตัวไม่ออก แต่สมองยังทำงานทัน ความรู้สึกเย็นเฉียบกัดลึกเข้ากระดูกสันหลัง พรานใจลั่นไกหนึ่งนัด เสียงปืนดังสะท้อนก้องไปทั่วป่า นกกลางคืนและสัตว์เล็กกระเจิงบินแตก แต่เสียงเดินช้าๆจากบันไดไม่หยุด มืออีกข้างโผล่ขึ้นมา ศีรษะค่อยๆลอยตามขึ้นมาช้าๆ ดวงตาหลุมลึกที่มืดสนิทจ้องมองเขา ร่างนั้นเริ่มปรากฏชัดขึ้น แต่ไม่ได้มีน้ำหนักของเนื้อหนังเต็มตัว เหมือนผีของคนตายทั้งกลม ผสมกับหมอกและเงาป่าที่กำลังเคลื่อนไหว พรานใจรู้ทันที ต่อให้ยิงอีก10 ครั้ง ก็ไม่อาจหยุดสิ่งนี้ได้ ปืนไม่สามารถยิงไปโดนวิญญาณ มันยืดหยุ่นและล่องลอย เหมือนความโกรธและความอาลัยเป็นตัวมันเอง เสียงหายใจพรานใจสั่นระรัว มือที่ถือปืนเริ่มเย็นชา ทุกลมหายใจเหมือนถูกความมืดกัดกิน และเสียงกระซิบซ้อนเข้ามาอีกครั้ง มึงต้องช่วยลูกกู มึงต้องช่วย หมอกหนาขึ้น บดบังทุกทิศทาง และดวงตาในเงาดำคู่นั้น ยิ่งชัดขึ้น เหมือนดูดวิญญาณเขา พรานใจพยายามถอย แต่เท้าติดพื้นราวกับถูกแรงเหนือธรรมชาติดึงไว้ ความหวาดกลัวเกาะกินหัวใจทุกเสี้ยววินาที เขาเงยหน้ามองห้างไม้ ไม้ขยับเบาๆ เหมือนหายใจตามวิญญาณที่ขึ้นมา ทุกเสียงทุกแรงสัมผัสทุกหมอกและลม ทำให้พรานใจรู้แน่ว่า คืนนี้เขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง และผีที่กำลังขึ้นห้างนี้ จะไม่ปล่อยให้เขาหลุดไปง่ายๆ พรานใจยกปืน สวดคาถาเบาๆในใจ และเตรียมใจที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ความเงียบและความมืดรอบตัว พร้อมกับเสียงกระซิบของวิญญาณ เป็นสัญญาณเตือนว่า ต่อให้เขาหนีได้สักก้าว ก็จะไม่รอดพ้นจากคืนนี้ง่ายๆ พรานใจหอบหายใจรัว ใจเต้นราวกับจะหลุดออกจากอก เขารู้ว่าถ้าอยู่นิ่งอีกเพียงเสี้ยววินาที วิญญาณอาฆาตใต้ห้างจะเข้าครอบเขา ในมือของเขามีขวดยันน้ำมันเสือที่ครูบาให้มา พรานใจยกขึ้น กลิ่นน้ำมันฉุนทะลุจมูก และใช้ไฟแช็กจุดทันที เปลวไฟลุกวาบขึ้น ไม้ห้างเก่าสั่นสะท้าน เสียงแตกของไม้ดังก้อง และทันใดนั้น ผีเงาดำหยุดนิ่ง เหมือนตกใจหรือกำลังสั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวด พรานใจได้ยินเสียงกรีดร้อง แสบแก้วหู เสียงนั้นเหมือนผู้หญิงหลายคนกรีดร้องพร้อมกัน และแทรกด้วยเสียงลมโหยหวน ดังก้องจากใต้พื้นห้างขึ้นมา เหมือนป่าทั้งดงกำลังร้องไห้ เขาใช้จังหวะนั้นกระโดดลงห้างอีกด้าน กลิ้งไปบนพื้นดินปนใบไม้และฝุ่น ฝุ่นฟุ้งเข้าปากและจมูกจนแสบคอ พรานใจไม่สนใจ รีบลุกพุ่งวิ่งออกจากดงภูพาน โดยไม่หันหลังกลับ ความมืดในป่าดูเหมือนบิดตัวไล่ตามเขา ต้นไม้ยืดงอเหมือนมือเรียก เสียงฝีเท้าบางอย่างวิ่งคู่ข้างเขา บางครั้งได้ยินเสียงแว่วกระซิบโหยหวน ใจลูกกูอยู่ไหน พรานใจรู้ว่าผีอาฆาตยังตามเขาอยู่ แต่ขณะเดียวกัน ความหวาดกลัวและความมุ่งมั่นทำให้เขาไม่หันกลับไป เขาวิ่งจนขาอ่อนล้า กล้ามเนื้อร้าวและเกือบจะหัก แต่สายตาเขาเห็นแสงไฟจากหมู่บ้านลอดพุ่มไม้ ราวกับโลกทั้งใบเปิดออก เขาพุ่งเข้าไป เหมือนหลุดออกจากอีกมิติหนึ่ง ทันทีที่เท้าข้ามพ้นชายป่า เสียงทั้งหมดเงียบหายไป เหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้น หมอกและเงาดำที่ตามมาหายลับ เหลือเพียงความเงียบและกลิ่นไม้เก่า พรานใจล้มลง หอบหายใจเหมือนคนจมน้ำเพิ่งขึ้นฝั่ง เหงื่อท่วมตัว และเมื่อชาวบ้านหลายคนรีบเข้ามาช่วย เขาพูดได้เพียงคำเดียวด้วยเสียงแผ่ว จนแทบไม่ได้ยิน ในป่ายังมีคนร้องไห้อยู่ เด็กคนนั้นไม่เคยได้เกิด จากคืนนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปในดงภูพานอีก แม้แต่ผู้เฒ่าหมู่บ้าน ก็จะเล่าต่อเฉพาะกลางวัน และบางคืน ลมเย็นพัดมาจากป่าลึก คนเฒ่าบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกหาลูก เสียงนั้นเหมือนเดิม เหมือนคืนที่พรานใจเจอ แต่ไม่มีใครกล้าตอบรับเสียงนั้นอีกเลย ดงภูพานยังคงเงียบสงัด แต่ความอาฆาตและความโหยหวนยังคงอยู่ รอคอยใครสักคนที่จะกล้าผ่านเข้าไป และถ้าใครฟังเสียงนั้นโดยไม่ระวัง อาจไม่เคยกลับออกมาอีก พรานใจกลับมาบ้าน ร่างสั่นสะท้าน แต่ใจของเขารู้ว่า เขาเป็นเพียงผู้รอดคนหนึ่ง และสิ่งที่ตามเขาออกมา ก็ยังคงอยู่ข้างหลัง รอวันที่จะกลับคืนสู่ดงอาถรรพ์อีกครั้ง